ดีนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดียามเย็นนะคะ ก็ บรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะคะพระอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ <laughs> เมย์ก็ รอลูกมารับนะคะแรกว่าจะมารับตอนบ่ายพอดีลูกติดธุระก็บอกว่ามาตอนค่ำๆนะคะรอลูกก็ยังไม่มานะคะก็เลย หาทำคลิปส่งงานพี่ยูนะคะยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียงนกเสียงกานะคะ ธรรมชาตินะคะสวยงามยามเย็นนะคะพระอาทิตย์ก็ ใกล้ตกดินแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไป เลาะดูบรรยากาศนะคะ ธรรมชาติยามเย็นด้วยกันกับเมย์นะคะ เราก็จะเดินเลาะรั้ว <laughs> เลาะรั้วนะคะ อากาศก็แดดร้อนนะคะวันนี้นะคะ วันนี้มีแดดทั้งวันนะคะเพื่อนๆค่ะ วันก่อนเมย์ปั่นไปนะคะจะไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่ ทุ่งนา ปรากฏว่าพอไปถึงฟ้ามืดนะคะ มองไม่เห็นเลยนะคะมองไม่เห็นพระอาทิตย์เลยนะคะ แต่วันนี้ไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ยืนส่องมันอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะคะ หน้าบ้านเมย์เมื่อก่อนนี้มันไม่ได้เป็นทิศตะวันตกนะคะ มันเป็นทิศตะวันออกหรือว่า ทีนี้พอถนนตัดผ่านนะคะ ด้านหน้าบ้านก็กลายเป็นข้างหลังนะคะ หลังบ้านก็กลายเป็นหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยนะคะพอถนนมาด้านนี้นะคะ กลายเป็นว่าหน้าบ้านเมย์เลย ทางประตูทางออกหันไปทิศ ใต้นะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านข้างก็เลยกลายเป็น ทิศตะวันตกนะคะเพื่อนๆค่ะก็ <laughs> บรรยากาศบ้านเมย์ก็อยู่ในบ้านนะคะตอนเช้าก็มองไปทิศตะวันออกนะคะก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะพอออกมาด้านหน้าบ้านนะคะ มองขวามือก็เป็นทิศตะวันตกนะคะยามเย็นนะคะ ถ้าเมย์ ไม่อยากแบบ ดูบรรยากาศซ้ำๆตะวันตกดินซ้ำๆกันทุกวันก็เนี่ยนะคะ <laughs> แค่ออกมาหันข้าง <laughs> หันข้างก็ เจอบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทำคลิปส่งงานพี่ยูนะคะ ยามเย็นนะคะไหนๆก็ ยังไม่กลับแล้วนะคะก็ รอลูกนะคะคงค่ำๆนะคะ ตอนนี้ลูกก็ติดธุระนะคะคงค่ำๆถึงจะได้กลับนะคะ ก็ออกมา ส่องบรรยากาศนะคะ พระอาทิตย์จะลับฟ้าแล้วนะคะนกกาก็เริ่มบินกลับรังสะเดาต้นนู้นดกมากนะคะที่เมย์เอามาทำทาน ตลอดที่เมย์อยู่ที่นี่นะคะต้นนู้นนะคะ ออกดอกแบบสะพรั่งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ท้องฟ้าก็สว่างนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นคลิปนะคะ เป็นคลิปทักทายเพื่อนๆนะคะ สั้นๆนะคะ ยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็พบกันที่ปทุมนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรเลยนะคะปทุม ก็ดูก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเมย์จะไปออกไปทางไหนวันแรกนะคะ ว่าจะออกไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าจะออกไปปล่อยปลานะคะทำบุญวัดแถวๆปทุมนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แวะมาทักทายนะคะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ ชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันยามเย็นนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ มายืนส่องรอพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นด้วยกันกับเมย์ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ คลิปย่อยๆคลิปสั้นๆยามเย็นค่ะบ๊ายบายค่ะ